<laughs> สวัสดีครับ นี่เพิ่งตื่นนอนครับผม ตื่นนอนมา เอ๊ะได้ยินเสียงเสียงใครเนาะคุ้นๆลุกขึ้นมาดูครับ เห็นอยู่บนกองดินแล้วครับ ตอนเช้านะครับ เฮ้ยหนาวก็หนาว ตั้งแต่เช้าเลยครับ โอ้ย นี่ มันมีคลิป มีคลิปเล่นตอนเย็นแล้วมาดูตอนเช้ากันบ้างครับ ออกกำลังกายเช้าๆเลยครับ ดูวิ่งนะครับ ชอบชอบมากครับเล่นดินเนี่ยแก้วตาชอบครับช้าง แต่ว่าวันนี้ผมเช้านี้ก็คือ พี่นพยังอยู่กับหลักนะครับไม่กล้าปล่อยครับผมไม่กล้า ตื่นมาผมไม่กล้าลุกปล่อย เห็นแก้วตาวิ่งแล้วผมไม่กล้าปล่อยพี่นพครับเพราะคุณพ่อไม่อยู่ ไม่มีคนช่วยช่วยคุมครับช่วย เวลาเขาเล่นเล่นไปแล้วเขาจะวิ่งออกข้างนอกไม่มีคนช่วยดักทางครับ เย็นครับดินมันเย็น เล่นสนุก รู้สึกว่ากองตรงกลางนี่จะไม่ค่อย จะไม่ค่อยโดนเล่นสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> กองตรงกลาง อ๋อ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ อืมอืมมันมากมันมาก มันมาก อยากให้แม่ต้อยมาเล่นด้วยจังเลยครับ เอ้ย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 มันมาก โอ้เล่นให้พ่อดอยดูครับ <laughs> เอ้ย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  ตลอดเลยครับเวลาวิ่งเล่นนี่ครับชอบวิ่งมาชนครับแก้วตา อาหาแม่ เสียงรถพ่อมาแล้ว อืมเสียงรถพ่อมาแล้ว <laughs> ไปโน่นแล้วครับไปรอ หาแม่ นึกว่าแต่จะไปรอวิ่งหาของกินครับ หมูหางชี้ครับ เอ๊บหลบได้ นี่หลบได้แล้วครับ พ่อมาวิ่งไปหาของกินเลย แก้วขึ้นก่อนเร็วขึ้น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 
งานแหลมงานแหลมแกงานแหลม
งานแหลมเหลืองกับน้อง อืมนะครับ แก้ว ไปหาพี่โจ ปีนอนแล้วออกแล้ว มานี่มา <laughs> แก้วตาเป็นช้างติด พี่ชายมากกว่าติดแม่ครับผม เอ้ย กลัวไม่ทันเลยพี่
มา
เออเออ โอบ เออ อ่าดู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 กองดินพ่อดอยครับ เออ <laughs> กลัวกลัว ต้องกลัวพ่อดอย เออเออเตะเตะพี่น่ะองค์นึงน่ะ พี่แม็กมองเห็นนะว่าไปเตะพี่เมื่อกี้ แล้วดูกองดินพ่อดอยครับนี่ แป๊บเดียวครับลงไปหนึ่งกองกองฝั่งนี้ก็คือแบนไปแล้วครับ นอนสงสัยนอนครับไม่นอนก็เตะเล่นครับ เฮ้ยตกใจหมด แก้วดื้อ เขาแลลิ้นเขายานแต่ว่าท่านพี่เขา เขาแลลิ้นเขายานแต่ว่าท่านพี่
พอดอยพอก็แนมหน้าตาขาวใส่พอดอย
ตาขาวตาโตเลยแหละนี่ เปิดหัวใส่อีก เฉิดหัวใส่น้ำ เขาก็เป็นสางง่า มาดูพี่นพครับดูดูดู หล่อครับ ตายแล้วตัวแสบ
แลดจากกล้องหนึ่งไปขึ้นกล้องหนึ่งอยู่ไหน
อืมแต่ส่วนมากกล้องนี้เขาบอกใครเล่นกันตอนนี้กล้องนี้แข็ง <laughs> ไปผุนมูลเขาไปหาแม่น้ำเพชรอีกได้ ขนาดไปไปไปเอิ่นแม่น้ำเพชรมาเล่นน้ำหม้อนั่น ก็กินฟางอีก เอิ้นแม่น้ำเพชรมา <laughs> ขี้ดื้อค่ะ อื้ออื้อ เตะดิน
เตะขาหลังเอง
คำว่าน้องเขาบ่ค่อยกวนนี่เขาเล่นของเขากันเด้ ส่วนมากน้องเขาสิกวน มักน้องเขามักเล่นแรงอะ
โอ้ เล่นรุดโลกเลยนะเขา
โอ้ยย่านเด้เว้ย ย่านแก้วตา ตูดก็ใหญ่
มาดีดพ่อเจ็บนะลูกพ่อพ่อหนูเจ็บนะ
ขาก็ใหญ่ อุ้ย อายะอายะฉลาดแฮงเห็นแม่ ถือเนื้อกินมาแลนมาก่อนพีเลย อายะ แม่ได้หยังวะ
แม่ปล่อยไว้ว่ามาแล้ว
พี่นพ
อย่าไปซัดน้อยหลายแม่มันก่อนยาก
แม่ อยากกินแม่ แม่แม่ แม่ออกไปข้างนอกเหรอดันเขาไหม อุ้ย
เฮ้ยพี่โน้ตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
แต่ละโต้เนาะ จะแม่นพร้าวแต่ละผู้บ่าวนี่ แต่ละผู้บ่าวผู้สาวยันแต่บ่ทันนะครับ หาเอ้ย ย่านบ่ทันครับ อืมอืม แก้ว
ทำไมต้องทำอย่างนั้นลูก
มันแก้วดื้อเนาะอืมไม่สิดีดอกอืมอืมอืม
คือทุ่มบ่แบบนี้
อ๋อกระป้อนมันนั่นแหละปล่อยให้ป้อนมันนั่นแหละเอาเอาไปไว้เดี๋ยวทางเอาเดี๋ยวปล่อยปล่อยหายไปเอา
เออ เดี๋ยวสิออกไปทางนอกก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวปล่อยไม่ฉายก่อนให้ตามไม่ฉาย
ไปง่วงยาวกว่า แม่น้ำเป็ดง่วงยาวกว่า อายะ <laughs> คนตัวน้อยก็ต้องอยู่ทั้งในคนตัวน้อยก็ต้อง ถือคนใหญ่เบียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้ก็ได้
ไปยังแม่
ต้องหามาใส่อีก
อ่ะแม่ป้อนก่อนป้อนก่อน
มามามา
ป้อนเลยผมเป็นหยังดอก เดี๋ยวค่อยป้อนเรื่อยๆก็ได้ ผู้น้อย ผู้น้อยนะผู้น้อย ฉายไปจ้าก่อนเร็วฉาย ฉายไม่เอาฉาย
แม่ไปว่างได้บ่นี่
ฉายไปจ้าแม่ก็ว่างว่างไต่แม่เขาก็ได้
เนาะ
แล้วก็เอาอันนี้ป้อนให้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อ่ะแม่ต้องว่างตั้งแต่ ได้กินบ่คู่กันได้แม่
คุณนกมา
เอา เอาสั่นติ
แกมานี่มานี่แกมานี่ แล้ว
อ๋อแกกำลังแย่งมันเลยแกกำลัง แกกำลังแบบ เข้าทางแก้ว ไอ้ยะไอ้ยะแซ่บ บรรยากาศตอนเช้านี้จะสดชื่นมากนะครับ ดูช้างดูแก้วตานี่ตื่นเช้ามาเล่นเนี่ย อาการสดชื่น ถ้ายิ่งตื่นเช้ายิ่งสดชื่นครับ <laughs> อย่าไอ้ยะ กินอร่อยกันเลยครับ ตอนนี้ก็ พี่นพรัตน์แม่น้ำเพชร สวัสดีจ้าแล้ว
เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินโรงเรียนอีกนะ
ไม่เก็บ เดี๋ยวไปกินต่อโรงเรียน ครับท้ายคลิปนี้ก็ กิน กินผลไม้ครับ ไอ้ใช้แก้วต้านี่ใช้ดี พัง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  ไปได้เลย เอาลองมือ นี่ตาโตเนาะ จะเป็นตาขาว
เดี๋ยวไปกินโรงเรียนอีกลูก
นี่นะ
ใส่เก่งเลยเว้ย
ใส่โซ่
กินเลยลูกความกินกินเลย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แม่เพชรออกมาเฮ็ดหยัง
ไม่ดูไม่รู้
แม่เพชรออกมาเฮ็ดหยังพังคอกลูกได้น่ะ
แหมเดี๋ยว
ครับท้ายคลิปก็ ขอขอบคุณคุณด็อกเตอร์นะครับ ที่เอียงก็แม่
ส่งมันแก้วฝากมันแก้วมากับควานเขียว
ส่ง ส่งมันแก้วมากับพี่เขียวนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ เล็กๆน้อยๆผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ ให้คะแนนคุณพ่อดอยนะครับ ขอขอบคุณมากเลยครับ แก้วตา ผมก็หวังว่า น้องแก้วตานะครับ จะทำ จะจะทำให้พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านได้มีความสุขกันนะครับผม
ไม่ขายถอยแล้วลูกถอย
ไม่มีสิ่งตอบแทนนะครับ มีแต่ความสุขจากเจ้าแก้วตานี่ครับ จุ๊บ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 
มานี่มานี่สายนี่นี่นี่สายนี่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 สายสาย
ครับ วันนี้ก็ขอ
สายนี่
ปิดคลิปไปแล้วครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
นี่